ก็ ฝากไว้ก่อน ไอสัตว์กิจ เนี่ย ไอสัตว์กิจ ให้ดู ทำไปไว้ ทั้งวันเลยเมื่อวานนะ ตั้งหน้าทำตาทำ ต้องเปิดด้วย ไอ้นี่เนี่ย ต้องเป็น Word Library พอเช้าขึ้นมาก็ไอ้นี่เลย อัปเกรด เดี๋ยวต้องไปเป็นผู้บัญชาการนรกอีกแล้วเนี่ย นะ นี่เขาบอกคำแจ้งเตือนบอก ไอสัตว์กิจที่ทำอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่มันไม่ใช่เนี่ยคนละอันกัน เอ้ผมเก็บไว้ตรงไหนแล้วเนาะ ทำไม่ได้ซะแล้ว ต้องเก็บไว้ในนี้เนี่ย Start Planet เอ่อ แล้วก็ Tutorial เนี่ยตรงนี้เห็นตรงนี้แล้วนึกถึงตรงศาลฎีกาศาลอาญาตรงสนามหลวงนะ มันมีเรือนจำ สำหรับ เป็นที่พัก นักโทษที่รอ อาจจะถูกดัดแปลงกลายเป็นคุกชั่วคราวอะไรนะ แล้วคนไม่มีเมตตาพรหมวิหารธรรมนะ ก็นึกว่าเป็นเรื่องปกติของบ้านเมือง ผมว่าโละไปให้หมดก่อนดีกว่า ในในสถานการณ์ที่คนไทยเนี่ย พิสูจน์ไม่ได้ว่าเงินที่เอามาใช้ในการ ปกครองแผ่นดินเนี่ยมันเป็นเงินมาจากน้ำมือของพวกเราหรือเปล่า คนที่ปกครองก็ไม่ใช่พวกเรา มีใบสั่งมาจากต่างประเทศทั้งนั้นน่ะ ต้องเอาคนนั้นคนนี้ไปขังไปฆ่าในรูปของกฎหมาย ตำรวจทหารด้วย กฎหมายซึ่งใช้ตำรวจใช้ทหาร แต่ว่ามันเป็นนโยบายของต่างชาติน่ะ เราไม่ได้ปกครองกันเองอ่ะ เรื่องเงินด้วย สำหรับผมแล้วจะปล่อยคุกออกให้หมด แล้วมาช่วยกันตั้ง เอาระบบเดิมกลับมา นี่มันรุนแรงนี่ก็ในชัดเนี่ย <laughs> ประตูที่ผิด <laughs> ชอบฟังสมัยก่อนเพลงนี้ อ่าเดี๋ยวดูที่เปิด Word เอาไว้นะ นี่ไงที่ฝากไว้ก่อนถ้าทำให้ดูอะ เคล็ดลับมันผมไป ไปบีบทำไอ้เนี่ย อันนี้เอาแบบเต็มใหญ่ๆเลย เขียนอธิบายเสร็จแล้วก็ ใช้ไอ้นั่นน่ะ ใช้อะไรชัตเตอร์หรืออะไรก็ได้ตัวคัดลอกหน้าจอทำให้มันใหญ่ๆไปเลยทีเดียวแล้วก็วาง <laughs> เดี๋ยว ต้องออกไปธุระข้างนอกไม่รู้ว่ามันจะถูกหลอกหรือเปล่าแล้วไปนี่มันเรื่องจริงไหมมันมีประโยชน์กับใครไหม มีประโยชน์กับผมก็ดีนะ แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยทำต่อ แต่ถ้ามาพิจารณานี้ดูแล้วเขาไม่น่าจะใช่คนไทยนะ ถ้าเป็นคนไทยเขาก็ไม่แกล้งผม